สวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับกับช่องสีชัยสไตล์มอฮะ ช่วงนี้ไม่ได้เป็นเกม MST ฮะ NFMFT แต่เป็นช่วง My Cactus นะฮะหายไปนานนะฮะนี่เราไปดู Cactus วันนี้งานเราทำอะไรนะฮะงาน Cactus วันนี้เราเปลี่ยนดินให้มะพร้าวทะเลทรายนะฮะนี่ฮะทั้งหมดนี่เลยครับ นี่เพียบ หมดดินไปถังหนึ่งฮะนี่ใกล้ๆนี่โอ้ยไง เยอะแยะมาก ฮะ แดดฮะ เนาะก็นี่ฮะ คอลเลกชันมะพร้าวทะเลทรายของผมนะฮะ จริงๆมีอีกนะฮะส่วน อีกหลายส่วนเลยล่ะแต่ว่าเอามาไม่หมดดินหมดก่อนนะครับ ก็ให้ชมกันนะฮะ มี Cactus น้อยด้วยนะฮะ นี่อันนี้เป็นกอเลยนะเนี่ย <laughs> หลายต้นเลย เป็นซุ้มเลยฮะ กระถางนี้ก็5ต้นนะครับ นี่กระถางใหญ่นี่ต้นใหญ่งั้น สูงๆฮะแสงโหแสง นี่นะ5ต้นนะยาวๆฮะดู วัดให้ดูโห เป็นคืบอะเป็นคืบอะเนี่ย ฝ่ามือเนี่ยลงไปเนี่ย ประมาณฝ่ามือนึงอะมันสูงฮะ ต้นแต่ละต้นนี่ ใหญ่งั้น นี่เห็นไหม บึ้มบึ้ม <laughs> ต้นนี้ดีกว่า สูงปี๊ดเลยเนี่ย โอ้ยไงอ่ะอย่างนี้ นี่โหนี่ คืบกว่า เห็นไหมครับโห สูงปี๊ด ปลูกง่ายฮะ อันนี้ไม่ได้ปลูกเลยครับมัน โตขึ้นมาเอง มีเมล็ดแล้วมันก็กระจายโตขึ้นมาเองฮะ ทั่วบ้านได้หมด ก็นี่ฮะวันนี้ก็มาชมมะพร้าวทะเลทรายของผมนะครับ เป็นไงบ้างครับ คอลเลคชันมะพร้าวทะเลทรายของผมนะครับนี่ อยู่ข้างหลังตรงนี้นะฮะ วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะฮะฝาก Cactus มาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย